ต่อมาการจัดให้มีการเล่นการพนันแข่งม้า ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0307.10/ว 1443 ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเรื่องซักซ้อมแนวทางการอนุญาตจัดให้มีการเล่นการพนันประเภทให้สัตว์ต่อสู้กันหรือแข่งขันสัตว์ ในการจัดให้มีการเล่นการพนันแข่งม้าเนี่ยเป็นการเล่นให้สัตว์แข่งกันตามบัญชีขอหมายเลข1ให้ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองสำหรับกรุงเทพมหานคร และนายอำเภอหรือปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอแห่งท้องที่ สำหรับจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตตามข้อ 4 วรรค 1 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 และวรรค 2 กไก่ วงเล็บ 1 แต่สำหรับกรณีการจัดให้มีการเล่นการพนันแข่งม้า ซึ่งมีการเล่น โตแตไลเซเตอร์ นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับการเล่นโตแตไลเซเตอร์เนี่ยรวมอยู่ด้วยให้อนุญาตให้ออกใบอนุญาตได้เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งอนุมัติแล้ว ตามข้อ 4 วรรค 2 คอควายวงเล็บ 14 โดยการออกใบอนุญาตเนี่ยให้ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพนันแข่งม้า พุทธศักราช 2524 และห้ามมิให้อนุญาตจัดให้มีการเล่นการพนันแข่งม้านัดพิเศษในโอกาสต่างๆหากผู้ขออนุญาตและสนามม้าเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะหารายได้เพื่อบริจาค ในกิจการสาธารณกุศลต่างๆอย่างแท้จริง ควรดำเนินการในการจัด แข่งม้านัดปกติประจำสัปดาห์ และกำชับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องควบคุม มิให้เด็กเยาวชนเนี่ยเข้าไปมั่วสุมหรือเล่นการพนันแข่งม้า การเล่นโต๊ดเถื่อนและการพกอาวุธปืนเนี่ยเข้าไปในสนามแข่งม้าด้วยนะครับ ตรงนี้คือ การอนุญาตจัดให้มีการพนันแข่งม้านะครับ